อ่าแล้วค่ะ นักเรียนเปิด Say Hello แบบเรียนนะคะ วันนี้ Say Hello ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่หน้าที่ ยี่สิบ มันเป็นเพลงเกี่ยวกับจำนวน คุณครูขอข้ามมาเป็นที่หน้า ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เป็นแบบฝึกที่ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ โดยใช้คำว่า how many how many หมายถึงมากเท่าไร ให้นักเรียนนับนั่นเองนะคะ ถ้าให้นักเรียนนับหนังสือ หนังสือภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย book นักเรียนก็ถามเลย how many book นะคะ นักเรียนสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ถ้านักเรียนอยากให้ใครนับ ให้ให้ให้ใครนับแล้วนับอะไร นักเรียนขึ้นต้นด้วยคำว่า how many เขียนอย่างนี้นะคะ H O W how M A N Y many อันนี้ก็ book นะคะ ถ้านับหนังสือก็ how many books ถ้านับเก้าอี้ก็ how many chair ถ้านับดินสอก็ดินสอภาษาอังกฤษว่าไงคะ pencil ก็ how many pencil นะคะ เอาละค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะอ่าเริ่มต้น นักเรียนเอานิ้วชี้เลยค่ะ เริ่มต้น ผู้ชายคนนี้ชี้มาที่หนังสือนะคะ แล้วถามว่า how many books อ่าอ่านค่ะ how many books อีกครั้งค่ะ how many books หมายความว่ามีหนังสือมากเท่าไรอ่ะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตอบเลยค่ะ นับเลย one two three four ก็ตอบไปว่าเท่าไหร่คะ four สี่ แล้วก็ตามด้วยหนังสือเลยค่ะ ง่ายๆ four books four books อีกครั้งค่ะ four books เอาละค่ะ ทีนี้เราไปนับเก้าอี้บ้าง เมื่อกี้ครูบอกแล้ว เวลาเราถามว่าเท่าไหร่ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไร อะไรคะ how many จำไว้นะคะ how many แล้วเราให้นับอะไร เราก็ตามด้วยสิ่งนั้นเลยนะคะอ่ะนักเรียนชายถามเลยค่ะ ถามเก้าอี้นะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยคำว่า how many chairs อ่ะอีกครั้งหนึ่ง how many chairs how many chairs อ้าว เสร็จแล้ว เดี๋ยวผู้ชายคนนี้บอกนับที่เก้าอี้มีกี่ตัวอ่านับเลยค่ะ ช่วยกันนับนะลูก one two three four five six seven seven เจ็ด เจ็ดตัวนะคะ เราพยายามฝึกนับเป็นภาษาอังกฤษนะลูก ถ้านักเรียนบอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ได้ค่ะ แล้วนักเรียนก็ต้องนึกว่า เจ็ด เนี่ยอะไรนะคะ แต่ถ้าเรานับภาษาอังกฤษเราก็จะเก่งขึ้น one two three four เอ่อ five six seven เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตอบเลย เอาจำนวนมาก่อนแล้วก็ตามด้วยเก้าอี้เลย seven chairs ถ้าเก้าอี้หลายตัวเราจะเติม s แต่ถ้าเพียงตัวเดียวไม่ต้องเติม เอาละค่ะ คราวนี้มาลองมาฝึกกันซิบนโต๊ะเนี้ย บนโต๊ะนะคะ อ่า เขาบอกว่าเขา please ให้ลองนับดู เปลี่ยนมั่งเป็นเด็กผู้หญิงถามนะคะ แล้วเด็กผู้ชายนับนะคะ อ่า เริ่มต้น ถ้าเราจะนับปากกา ปากกาก็คือ นี่นะคะ ปากกาภาษาอังกฤษว่าไงลูก pens เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยถามว่า how many pens อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง how many pens อีกครั้งหนึ่ง how many pens เอาละค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้บอกว่า count please count please อีกครั้งหนึ่ง count please แปลว่าอะไรคะ ช่วยกันนับสิอ่าช่วยนับโปรดช่วยนับสิอ่าช่วยกันนับเลยค่ะ ปากกานะคะ ปากกาตรงนี้ one two three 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 ตามด้วยปากกาเลยค่ะ three อะไรลูก three pens เก่งมากอ่ะเปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งอ่าถ้าเกิดคุณครูบอกให้นับดินสอ ภาษาอังกฤษดินสอว่าไงลูก เก่งมากเลยค่ะ pencil อ่ะขึ้นต้นประโยคว่าอย่างไรลูก how many ตามด้วยดินสอเลยค่ะ pencil อีกครั้งหนึ่ง how many pencil อีกครั้งหนึ่ง how many pencil นะคะ เอาละค่ะเด็กผู้ชายบอก count please ช่วยกันนับสิเอานักเรียนช่วยกันนับนะคะ ดินสอ one two three four five six one two three four five six ดังนั้นนักเรียนเอาจำนวนขึ้นก่อนเลยค่ะ six six อะไรคะ ดินสอ six pencil โอเค six pencil ยังหมดยัง ยังไม่หมด ยังเหลืออะไรลูกที่ยังไม่ได้นับ หนังสือนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเราจะถามหนังสือจะถามว่าอย่างไรลูก จะถามว่า how many books อีกครั้งหนึ่ง how many books อีกครั้งหนึ่ง how many books เอานับเลยค่ะ หนังสือเอาจากเล่มหลังมาก่อนก็ได้ one two three four อีกครั้งสิ one two three four four ค่ะ นะคะ one two three four นะคะ four แปลว่าสี่เอาละค่ะ เวลาตอบนักเรียนก็เอาจำนวนมาก่อนก็คือ four four อะไรลูก four books เอาละค่ะ เก่งมาก เสร็จแล้วนักเรียนหยิบแบบฝึกเล่มเล็กขึ้นมาค่ะ Say hello นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบ ค่ะ หน้า ยี่สิบ นะคะ ที่หน้า ยี่สิบ อ่า ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยค เขามีเส้นประมาให้แล้ว how many ตามด้วยหนังสือจำนวนมาแล้วนักเรียนเขียนตามเส้นประนั่นเอง ขึ้นต้นคำถามมากเท่าไหร่ขึ้นต้นแนว่า how many ถามปากกาก็ how many pens กี่ด้าม one two three four five six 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 pen นะคะ เสร็จแล้วพอสองด้านล่างนี้ให้นักเรียนเขียนเองค่ะ ถามเกี่ยวกับอะไรโต๊ะ เราก็ขึ้นต้นด้วยว่า how many นักเรียนก็ผ่านมาแล้ว นักเรียนก็ยกมาเขียน มีกี่ตัวคะนับ one two two table โอเค หน้าเดียวนะคะ หน้าเดียวค่ะ โอเค เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ